คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3270 2568 ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 เมื่อปรากฏว่าผู้ใดได้กระทำการอันเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันให้ศาลลงโทษผู้นั้นทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปแต่ไม่ว่าจะมีการเพิ่มโทษลดโทษหรือลดมาตราส่วนโทษด้วยหรือไม่ก็ตามเมื่อรวมโทษทุกกระทงแล้วโทษจำคุกทั้งสิ้นต้องไม่เกินกำหนดดังต่อไปนี้ 1. 10 ปีสำหรับกรณีความผิดกระทงที่หนักที่สุดมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงไม่เกิน3ปี 20 ปีสำหรับกรณีความผิดกระทงที่หนักที่สุดมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกิน3ปีแต่ไม่เกิน10ปี 50 ปีสำหรับกรณีความผิดกระทงที่หนักที่สุดมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกิน10ปีขึ้นไปเว้นแต่กรณีที่ศาลลงโทษจำคุกตลอดชีวิตมาตรา277ผู้ใดกระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกิน15ปีซึ่งมิใช่ภริยาหรือสามีของตนโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่5ปีถึง20ปีและปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 400,000 บาทถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นการกระทำแก่เด็กอายุยังไม่เกิน13ปีต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่7ปีถึง20ปีและปรับตั้งแต่ 140,000 บาทถึง 400,000 บาทหรือจำคุกตลอดชีวิตถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งหรือวรรคสองได้กระทำโดยทำให้ผู้ถูกกระทำเข้าใจว่าผู้กระทำมีอาวุธปืนหรือวัตถุระเบิดต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่10ปีถึง20ปีและปรับตั้งแต่ 200,000 บาทถึง 400,000 บาทหรือจำคุกตลอดชีวิตถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งหรือวรรคสองได้กระทำโดยมีอาวุธปืนหรือวัตถุระเบิดหรือโดยใช้อาวุธหรือโดยร่วมกระทำความผิดด้วยกันอันมีลักษณะเป็นการโทรมเด็กหญิงหรือกระทำกับเด็กชายในลักษณะเดียวกันต้องระวางโทษจำคุกตลอดชีวิตความผิดตามที่บัญญัติไว้ในวรรคหนึ่งถ้าเป็นการกระทำโดยบุคคลอายุไม่เกิน18ปีกระทำต่อเด็กซึ่งมีอายุกว่า13ปีแต่ยังไม่เกิน15ปีโดยเด็กนั้นยินยอมศาลที่มีอำนาจพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัวจะพิจารณาให้มีการคุ้มครองสวัสดิภาพของเด็กผู้ถูกกระทำหรือผู้กระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองเด็กแทนการลงโทษก็ได้ในการพิจารณาของศาลให้คำนึงถึงอายุประวัติความประพฤติสติปัญญาการศึกษาอบรมสุขภาพภาวะแห่งจิตนิสัยอาชีพสิ่งแวดล้อมของผู้กระทำความผิดและเด็กผู้ถูกกระทำความสัมพันธ์ระหว่างผู้กระทำความผิดกับเด็กผู้ถูกกระทำหรือเหตุอื่นอันควรเพื่อประโยชน์ของเด็กผู้ถูกกระทำด้วยในกรณีที่ได้มีการดำเนินการคุ้มครองสวัสดิภาพของเด็กผู้ถูกกระทำหรือผู้กระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองเด็กแล้วผู้กระทำความผิดไม่ต้องรับโทษแต่ถ้าการคุ้มครองสวัสดิภาพดังกล่าวไม่สำเร็จศาลจะลงโทษผู้กระทำความผิดน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้ในการพิจารณาของศาลให้คำนึงถึงเหตุตามวรรค 5โดยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา245ภายใต้บังคับแห่งมาตรา246 247และ248เมื่อคดีถึงที่สุดแล้วให้บังคับคดีโดยไม่ชักช้าศาลชั้นต้นมีหน้าที่ต้องส่งสำนวนคดีที่พิพากษาให้ลงโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตไปยังศาลอุทธรณ์ในเมื่อไม่มีการอุทธรณ์คำพิพากษานั้นและคำพิพากษาเช่นว่านี้จะยังไม่ถึงที่สุดเว้นแต่ศาลอุทธรณ์จะได้พิพากษายืน มาตรา 227 ให้ศาลใช้ดุลพินิจวินิจฉัยชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานทั้งปวงอย่าพิพากษาลงโทษจนกว่าจะแน่ใจว่ามีการกระทำผิดจริงและจำเลยเป็นผู้กระทำความผิดนั้นเมื่อมีความสงสัยตามสมควรว่าจำเลยได้กระทำผิดหรือไม่ให้ยกประโยชน์แห่งความสงสัยนั้นให้จำเลยคดีนี้ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดฐานกระทำชำเราเด็กหญิงอายุยังไม่เกิน15ปีซึ่งมิใช่ภริยาของตนโดยเด็กหญิงนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามโดยมีอาวุธปืนหรือโดยใช้มีดเป็นอาวุธตามพมาตรา277 วรรค 3 เดิมรวม4กระทงและให้จำคุกกระทงละตลอดชีวิตแต่เมื่อรวมโทษทุกกระทงแล้วคงจำคุกจำเลยตลอดชีวิตตามพมาตรา 91 3 จำเลยอุทธรณ์ขอให้ศาลอุทธรณ์ภาค 9 ลงโทษจำเลยเบากว่าคำพิพากษาศาลชั้นต้นการที่ศาลอุทธรณ์ภาค 9 วินิจฉัยว่าจำเลยกระทำความผิดดังกล่าวหรือไม่ย่อมเป็นการวินิจฉัยโดยอาศัยอำนาจตามปวิอามาตรา 245 วรรค 2 เมื่อศาลอุทธรณ์ภาค 9 พิพากษายืนข้อเท็จจริงที่ว่าจำเลยกระทำความผิดตามคำพิพากษาหรือไม่จึงเป็นอันถึงที่สุดตามปวิอามาตรา 245 วรรค 2 จำเลยไม่มีสิทธิฎีกาว่าพยานโจทก์ยังเป็นที่สงสัยตามสมควรว่าจำเลยกระทำความผิดหรือไม่ต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยตามปวิอามาตรา 227 วรรค 2 อันเป็นทำนองว่าจำเลยไม่ได้กระทำความผิดตามฟ้องได้อีกแม้ประเด็นที่ว่าสมควรลงโทษจำเลยสถานเบาหรือไม่นั้นยังไม่ถึงที่สุดเพราะจำเลยอุทธรณ์และจำเลยมีสิทธิฎีกาในประเด็นนี้ได้แต่ความผิดตามพมาตรา 277 วรรค 3 เดิมมีระวางโทษให้จำคุกตลอดชีวิตสถานเดียวจึงไม่อาจกำหนดโทษจำเลยในแต่ละกระทงความผิดให้ต่ำกว่านี้ได้และไม่ปรากฏเหตุบรรเทาโทษตามพมาตรา 78 ศาลฎีกาจึงไม่อาจลงโทษจำเลยให้เบากว่าคำพิพากษาศาลล่างทั้งสองได้อีกโจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 277 จำเลยให้การปฏิเสธระหว่างพิจารณานางสาวสผู้เสียหายยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ศาลชั้นต้นอนุญาตศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 277 วรรค 3 เดิมรวม 4 กระทงจำคุกกระทงละตลอดชีวิตแต่เมื่อรวมโทษทุกกระทงแล้วคงจำคุกจำเลยตลอดชีวิตตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 3 จำเลยอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ภาค 9 พิพากษายืนจำเลยฎีกาศาลฎีกาวินิจฉัยว่าเห็นว่าคดีนี้ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 277 วรรค 3 เดิมอันเป็นความผิดฐานกระทำชำเราเด็กหญิงอายุยังไม่เกิน15ปีซึ่งมิใช่ภริยาของตนโดยเด็กหญิงนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามโดยมีอาวุธปืนหรือโดยใช้มีดเป็นอาวุธตามฟ้องรวม4กระทงและให้กำหนดโทษจำคุกกระทงละตลอดชีวิตแต่เมื่อรวมโทษทุกกระทงแล้วคงจำคุกจำเลยตลอดชีวิตตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 3 จำเลยอุทธรณ์เพียงขอให้ศาลอุทธรณ์ภาค 9 ลงโทษจำเลยเบากว่าคำพิพากษาศาลชั้นต้นเท่านั้นดังนี้การที่ศาลอุทธรณ์ภาค 9 วินิจฉัยว่าจำเลยกระทำชำเราโจทก์ร่วมโดยมีอาวุธปืนหรือโดยใช้มีดเป็นอาวุธตามฟ้องจริงย่อมเป็นการวินิจฉัยโดยอาศัยอำนาจตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 245 วรรค 2มิได้วินิจฉัยเพราะจำเลยอุทธรณ์เมื่อศาลอุทธรณ์ภาค 9 พิพากษายืนข้อเท็จจริงที่ว่าจำเลยกระทำความผิดฐานกระทำชำเราเด็กหญิงอายุยังไม่เกิน15ปีซึ่งมิใช่ภริยาของตนโดยเด็กหญิงนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามโดยมีอาวุธปืนหรือโดยใช้มีดเป็นอาวุธตามฟ้องหรือไม่จึงเป็นอันถึงที่สุดตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายดังกล่าวจำเลยไม่มีสิทธิฎีกาว่าพยานหลักฐานของโจทก์ที่นำสืบมีความสงสัยตามสมควรว่าจำเลยกระทำความผิดหรือไม่ต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา227 วรรค 2อันเป็นทำนองว่าจำเลยไม่ได้กระทำความผิดตามฟ้องได้อีกที่ศาลชั้นต้นสั่งรับฎีกาของจำเลยในประเด็นนี้มาเป็นการไม่ชอบศาลฎีกาไม่รับวินิจฉัยให้แต่อย่างไรก็ดีสำหรับประเด็นที่ว่าสมควรลงโทษจำเลยสถานเบาหรือไม่นั้นยังไม่ถึงที่สุดเพราะจำเลยอุทธรณ์และจำเลยมีสิทธิฎีกาในประเด็นนี้ได้จึงมีปัญหาที่ต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยว่ามีเหตุสมควรลงโทษจำเลยเบากว่าคำพิพากษาศาลล่างทั้งสองหรือไม่เห็นว่าประมวลกฎหมายอาญามาตรา 277 วรรค 3 เดิมมีระวางโทษสำหรับความผิดฐานกระทำชำเราเด็กหญิงอายุยังไม่เกิน15ปีซึ่งมิใช่ภริยาของตนโดยเด็กหญิงนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามโดยมีอาวุธปืนหรือโดยใช้มีดเป็นอาวุธให้จำคุกตลอดชีวิตสถานเดียวกรณีจึงไม่อาจกำหนดโทษจำเลยในแต่ละกระทงความผิดให้ต่ำกว่านี้ได้ประกอบกับจำเลยให้การปฏิเสธตลอดมาและคดีไม่ปรากฏเหตุที่พอนับได้ว่าเป็นเหตุบรรเทาโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 ศาลฎีกาจึงไม่อาจพิจารณาลดโทษและลงโทษจำเลยให้เบากว่าคำพิพากษาศาลล่างทั้งสองได้อีกฎีกาของจำเลยฟังไม่ขึ้นพิพากษายืน